หลาย ๆ คนนะครับมีปัญหานะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับไปลง Windows ใหม่นะครับ แต่ว่า Driver ของเครื่องปริ้นเนี่ยมันหายไปนะครับ วิธีการค้นหา Driver เครื่องปริ้นรุ่นเก่านะครับสำหรับ Windows ใหม่นะครับทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีการนี้นะครับเรียกว่าการอัปเดต Driver Printer นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Control Panel ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าไปที่ Driver and Printer คลิกขวาครับ Open in New Window นะครับ จะเจอหน้านี้นะครับ เราก็ทำการ add printer ตามปกตินะครับ ในที่นี้ผมจะ add แบบ local นะครับ เป็นแบบ USB นะครับ ผมจะลง USB ไปนะครับ USB 3 นะครับ หลังจากนั้นครับกด next นะครับ หน้านี้นะครับหากเราใช้ปรินเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วตัว Driver Printer ไม่โชว์ให้เราเห็นนะครับ เราทำการอัปเดตตรงนี้ครับ Windows Update นะครับ ผมเรียกว่าเป็นการอัปเดต Driver ของ Printer ใน Windows